สวัสดีครับพี่พี่ สวัสดี วันนี้น่าจะเป็นวันที่สิบเจ็ดนะครับ วันที่สิบหก ผมได้เจริญพรหลวงปู่หงส์ปีห้าหกมาให้ชมกันนะครับ เจริญพรของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย พรหมปัญโยนี่ผมแกะหลังวงเดือนให้ดูด้วย เดี๋ยวผมดูให้ดูนะ ผมแกะหลังวงเดือนให้ดูด้วยนะ ของหลวงปู่หงส์เดี๋ยวผมขึ้นขึ้นให้ชม ขึ้นกล้องให้ชมด้วย ขอขอบคุณที่พี่ๆที่กดรับชมนะครับใครอยากได้สนใจสอบถาม แอด ไอ ดี ไลน์ ได้ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด นะครับพี่ๆ ผมขึ้นให้ชมนะ นี่ที่เขาเลขไอ้แยกบล็อกเล่นกันเป็นวงเดือนนะครับ มีวงเดือนอยู่สามองค์นะครับ เป็นเหรียญปีห้าหกของหลวงปู่นะครับอันนี้วงเดือนล่างวงเดือนบนด้วยนะครับเนี่ย หาไม่ค่อยเจอนะครับ เดี๋ยวรอรอบปีหน้าเขาว่าหลวงปู่น่าจะมา เก็บไว้ครับเก็บไว้รอ สวยๆเลยนะผมมีอยู่ประมาณ สิบกว่าเหรียญนี่แหละใครอยากจะยก มาได้ครับที่พระรามสอง ใครอยากจะยกมาได้ครับที่พระรามสองนัดเจอกันได้นะครับผมอยู่พระรามสองกรุงเทพ เป็นเหรียญเจริญพรปีห้าหก นี่ครับ เจริญพรล่างเหรียญเราไปเลี่ยมห้อยน่าจะพอดีเลยนะนี่ ผมเลี่ยมกันน้ำไว้ ใครอยากจะยกใครอยากจะเหมามาทักมาได้นะครับ หลักสากลนะครับเขาเล่นเนี่ย หลวงปู่หงส์นี่ ประกันแท้ทุกองค์นะครับไม่ต้องกลัว ประกันให้ทุกองค์นะครับ สวยๆเลย นี่มีตรงเส้นเส้นขึ้นด้วย บางองค์ก็ไม่มีนะ ก็ไปดูองค์ตรงอื่นด้วยหน้าถ้าเก๊ มันจะยากหน่อยครับแต่มันมีเก๊ออกมาแล้วนะ มีเก๊ออกมาแล้วนะครับ ใครสนใจทัก ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ใครสนใจทัก ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะครับ มีอยู่สิบองค์ใครอยากจะยกก็ มาพบเจอกันที่พระรามสองนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เลยครับ จะได้ง่ายๆไม่ต้องดูโทรมาได้เลยนะครับใครอยากจะยก มีอยู่สิบ สิบองค์ครับใครยกนัดเจอที่พระรามสองได้หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ เจริญพรล่างปีห้าหกนะครับประกันแท้ประกันแท้สากลให้ด้วย โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับเดี๋ยวผมมาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ ขอขอบคุณพี่ๆที่กดรับชม สวัสดีครับ